ลูกหลานพญานาคนะคะ ปฏิบัติธรรมแล้วถูกเจ้ากรรมนายเวรรบกวนนะคะ มักจะปวดนู่นปวดนี่ มักจะมีนิมิตอะไรต่างๆ มารบกวนดึงดูดความสนใจเราไปทำให้เราไม่สามารถโฟกัสอยู่กับการดูลมหายใจ หรืออยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราได้เนี่ยตรงนี้มันมันเป็นอยู่นะคะ การเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดเนี่ยมีทั้งเจ้าปู่เจ้าย่าเทวดามารักษา และมีทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวเรามาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ เขาจะคอยขัดขวางเราไม่ให้เราทำความดีได้สะดวกนะคะ ไม่แบบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปท้อนะคะ อย่าท้อเด็ดขาด ถ้าท้อชาตินี้ชาติหน้าลำบากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าไม่สู้ชาตินี้นะคะ ชาติหน้ายิ่งนะคะ กิเลสตัวเองด้วยยิ่งแรงกล้า และอำนาจของเจ้ากรรมนายเวรด้วยก็อาจจะยิ่งแรงกล้ายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นสู้นะคะเออคิดซะว่าทุกๆอย่างนะคะ ถ้าเรารู้จักวิปัสสนากรรมฐานทุกๆอย่างของวิปัสสนานำมาปฏิบัติวิปัสสนาได้หมดเลยนะคะ อะไรที่เราคิดว่าเขารบกวนนะคะ เช่นอ่ะปวดเมื่อย ปวดเมื่อยก็คือเวทนา เวทนาก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง ใช้เวทนาเป็นอารมณ์กรรมฐาน เวลาที่เวทนาเกิดปวดแข้งปวดขาเนี่ยมันไม่ฟุ้งซ่านแล้วนะ <laughs> มันไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นแล้วนะ เพราะว่าโอ้โหมันปวดขนาดนี้มันเด่นชัดมากเลย ทำให้เรามีสมาธิดีด้วยนะคะ เวลาใครที่ดูความเจ็บปวดนะโอ้โหปวดมันตุบตรงนี้มันตึงตรงนี้มันหนักมันหน่วงมันแรงต่างนานาเงี้ยโอ้โหมันดึงดูดความสนใจไปดูความปวดอย่างเดียวเลย นะคะ แต่ถ้าใครอินทรีย์อ่อนดูความเจ็บปวดแล้วไม่ไหวเกิดโทสะขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็อันนี้อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ไม่แนะนำให้ฝืนดูนะคะ ไม่แนะนำให้ฝืนดูนะคะเอ่อเหมือนกับเราปฏิบัติที่บ้านเนี่ยนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แล้วมีแต่เวทนาเวทนามาเป็นโรคปวดหลัง ลูกหลานพญานาคชอบปวดหลังมากเลย ชอบปวดหลังชอบปวดขานะคะ นี่เป็นกรรมเบียดเบียนสัตว์ ไม่รู้ว่ามันเป็น จากต้นชาติที่เป็นพญานาคแล้วชอบเบียดเบียนคนอื่นทำร้ายคนอื่นด้วยอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้เดาเอาเดาเอานะคะ คาดคะเนได้นะคะ จากอุปนิสัยที่อาจจะหยิ่งผยองหรือว่าเอ่อเหมือนกับ อะไรต่างๆนะคะ บางคนบอกเอ้ยไม่อะเป็นคนรักสัตว์ชอบรังแกเอ่อไม่ไม่ชอบรังแกสัตว์ เราไม่รู้นะชาติก่อนเราเป็นยังไงนะคะ ชาตินี้เราอาจจะรักสัตว์นะคะ แต่ชาติก่อนเราอาจจะเกเรก็ได้นะคะ คนเรามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ ขึ้นชื่อว่ายังเป็นปุถุชนอยู่ ยังไม่มีเมตตาสมบูรณ์แบบพระแบบพระพรหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันมันสามารถเกิดขึ้นได้แหละ เพราะว่านี่มันคือตัวบ่งบอก การปวดนี่คือตัวบ่งบอกว่าเราเคยเบียดเบียนสัตว์มานะ ดังนั้นอ่ะมันปวดนะคะ แต่เราทนไม่ไหวนะคะ ให้ไปทำอย่างอื่นนะคะ นั่งแล้วปวดก็อ่ะลุกไปเดิน ถามว่าหนีอารมณ์กรรมฐานไหม การเผชิญกับเวทนานะคะ ทำได้เมื่ออินทรีย์แก่กล้า แต่ถ้ายังอินทรีย์ไม่แก่กล้า หลบไปก่อนนะคะ หลบไปก่อน ไปสร้างสติสมาธิดีๆก่อน ถ้ากำลังสติสมาธิดีๆนะคะ สามารถเผชิญกับเวทนาได้และได้ปัญญาด้วย แต่ถ้าอินทรีย์อ่อนเผชิญกับเวทนา มีแต่พังกับพัง และจิตมันจะขยาดเลยนะคะ บางคนเป็นไฟโบไมอัลเจียเลยนะคะ ไฟโบไมอัลเจียไว้วันหลังจะมาขยี้ขยายเรื่องนี้ต่อว่าเป็นได้อย่างไรนะคะ เป็นโรคเจ็บปวดเรื้อรังเลยเพราะมาจากสมองนะคะสมองจดจำความเจ็บปวดไว้นะคะเนี่ยมันอาจจะมาจากจุดๆเนี่ยเราดูเวทนาไม่เป็นนะคะดูไม่เป็นจิตเลยขยาดขาดกลัวนะคะแล้วก็เออเหมือนกับยังไงอะมีแต่ความอดทนอะแต่ไม่มีความรู้แจ้งเห็นจริงในเวทนานั้นๆเนาะดังนั้นเนี่ยก็ดูอินทรีย์ของตัวเองด้วยอย่าฝืนนะคะอย่ามุ่งแต่เอาชนะกรรมฐานไม่ใช่การมาเอาชนะนะคะแต่เป็นการที่มารู้มาเห็นเข้าใจตามความเป็นจริงก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สามารถร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรได้นะคะที่มีมาถ่ายทอดธรรมะดีๆสู่พี่มินและพี่มินนำมาแบ่งปันสู่พวกเรานะคะบูชาอัญมณีของท่านได้นะคะท่านและเหล่าคณะสัมมาเทวดาตั้งใจนะคะที่จะให้พลังงานดีๆอันนี้นะคะเป็นมณีที่มีพลังงานของเทวดาที่บริสุทธิ์นะคะเทวดาที่มีธรรมเป็นมณีที่นะคะเป็น มณีที่ เทวดาตั้งใจอธิษฐานนะคะพลังจิตของเทวดาตั้งใจอธิษฐานมาช่วยเหลือมนุษย์นะคะดังนั้นก็ร่วมบุญบูชาได้นะคะแล้วก็ใครปวดเมื่อยเนาะอันนี้เป็นน้ำมันปู่นะคะน้ำมันปู่นาคาปู่ผู้ชงปู่ศรีสุโธนะคะช่วยแก้ปวดแก้เมื่อยได้แล้วก็จริงๆแล้วท่านตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือคนที่เป็นกรดไหลย้อนคนที่อาหารไม่ค่อยย่อยทานข้าวแล้วไม่ได้เดินอะนะคะเนี่ยช่วยขับให้เลอให้ผายลมฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ